เครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย cc สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ระบบเกียร์ เจ็ด สปีด เลือกโหมดการขับขี่ได้ดั่งใจต้องการ Top Speed มากกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โช้คปรับไฟฟ้า สปอตไลท์สามารถเปิดปิดได้ เครื่องเสียง Bose Sound System พวงมาลัย multifunction ล้อตัวท็อปสภาพสวยที่สุดในรุ่น ลิ้นหน้า Carbon ไมล์น้อยมากเพียง สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ผ่านการตรวจสอบจาก Guru Inspection เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เรารับประกันหลังการขายอีก สอง ปีเต็ม รถสวยสภาพดีมีให้คุณแน่นอน การันตีรถดีมีคุณภาพมีบริการหลังการขาย สนใจสอบถามยินดีให้คำปรึกษา โทร ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สาม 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 หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ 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 หรือแอดไลน์ แอทโยรัชดา โยรัชดา ที่หนึ่งเรื่องรถมือสอง